สวัสดีครับ FOC DRIVE Special นะครับ วันนี้กลับกันมาอีกคลิปนะครับสำหรับแฟนๆ ที่ติดตาม FOC DRIVE มาตลอด จัดคลิปนี้มาเพื่อสมนาคุณแฟนๆ FOC DRIVE ที่ผ่านมา และประสบความสำเร็จไปแล้วกับคลิปแรกที่ผมจัดแคมเปญ FOC DRIVE Special Offers กับ BMW Series 3 โฉม LCI คนที่ซื้อไปทั้งหมดเนี่ย10กว่ารายเนี่ยได้ของแถมกันไปแบบเขาเรียกว่าจุใจกันเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้ครับมา ผมพามาดูเลยครับว่ารถคันต่อไปของคลิป FOC DRIVE Special จะเป็นคันไหนผมบอกเลยว่าโคตรเด็ดโคตรปังแน่นอนครับ จัดไปครับสำหรับเจ้าคันนี้ครับ FOC DRIVE Special Offer ขอเสนอครับ BMW iX xDrive 40 Sport บอกเลยว่าปังแน่ ๆ เพราะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า BMW เรียกได้ว่าที่สร้างกระแสที่น่าติดตามมาก ๆ แล้วก็น่าสนใจมาก ๆ วันนี้ไปดูกันเลยว่าผู้โชคดีนะครับที่ดูคลิปนี้แล้ว ดูแล้วใช่ซื้อเลยในแคมเปญพิเศษของผมเนี่ย ผมจะแถมของแถมอะไรครับ ขอ 5 ท่านเท่านั้นนะครับ ติดตามจนจบคลิปนะครับ BMW iX xDrive 40 Sport คันนี้นะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้พละกำลังแรงม้ารวมถึง 326 แรงม้าเลยนะครับ แรงบิดสูงสุดถึง 630 นิวตันเมตรอย่างเยอะนะครับ ส่งกำลังด้วยเกียร์ Single Speed แล้วก็ระบบขับเคลื่อนครับ เป็นแบบ BMW xDrive Electric คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ xDrive นะครับ ซึ่งเป็นแบบไฟฟ้านะครับ จะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะนิดหนึ่งนะฮะ กำลังแรงม้าเยอะขนาดนั้นครับ อัตราเร่งไม่ธรรมดาแน่นอน 0 ถึง 100 นะครับ 6.1 วินาที Top Speed 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้แบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนที่มีความจุอยู่ที่ 76.6 กิโลวัตต์ชั่วโมง โอ้โห ชาร์จเต็ม 1 ครั้งในวิ่งได้ไกลเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 425 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP นะครับ ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 22.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร ก็ถือว่าประหยัดใช้ได้เลยนะครับ รองรับการชาร์จไฟนะครับ ทั้ง AC และ DC AC รองรับสูงสุดถึง 22 กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จ 0 ถึง 100%นะครับ ใช้เวลารอเพียง 3 ชั่วโมง 45 นาที ส่วนไฟ DC ครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุดถึง 150 กิโลวัตต์ จาก 0 ถึง 80%นะครับ ใช้เวลารอเพียงแค่ 34 นาทีเท่านั้นครับ สุดยอด มาดูกันเรื่องดีไซน์กันต่อนะครับสำหรับ BMW iX xDrive40 Sport คันนี้นะครับประกอบเยอรมันทั้งคันนะครับเนียบหล่อเป๊ะเลยนะครับคุณดูสีครับ Storm Bay สีเทาเรียกว่าเป็นสีที่ยอดฮิตอยู่แล้วคันนี้สวยมากๆดูฝากระโปรงสิครับโอ้โห dynamic สุดๆการดีไซน์ของเส้นสายของฝากระโปรงเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก BMW M4 นะครับตัวปัจจุบันโคตรหล่อนะครับ dynamic มากแล้วคุณดูโลโก้ครับโลโก้ของตระกูล i ครับจะต้องเป็นกรอบสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์ นะฮะเท่มากไล่ลงมา ต่อด้วย kidney grille ขนาดใหญ่ นะครับสวยมากๆนะครับแล้วก็ดีไซน์แบบปิดต่อไปนี้จะไม่มีเขาเรียกว่ามีช่องดักอากาศอะไรทั้งสิ้นนะครับและ design element สังเกตครับสวยงามมากๆเป็น graphic design ที่เป็นดีไซน์ทิศทางใหม่ของ BMW ต่อมาครับดึงออกมาเราก็จะเห็นกันชนแบบ M Sport สวยมากๆนะครับจะดูดุดันช่องดักอากาศสวยงามรวมไปถึงครับ Active Air Curtain นะครับที่ยังอยู่ของ BMW คอยเปิดปิดนะครับตามสภาพการใช้งานนะครับของ สถานการณ์ต่างๆไล่ต่อมาครับตรงนี้นะครับ BMW Laser Light เรียกได้ว่าโคตรสวยไม่พอ ส่องสว่างได้ไกลที่สุดและเป็นเทคโนโลยีที่สูงสุดแล้วของ BMW ส่องไกลถึง600 เมตรนะฮะไกลมากไล่ต่อมาครับ BMW Air Curtain ตรงนี้ขาดไม่ได้ครับเพื่อรีดอากาศให้เป็นระเบียบสั่งการลมให้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง ไล่ต่อกันมาเลยนะครับตอนนี้นะฮะเราก็จะมาถึงนะฮะในส่วนของล้อนะครับล้อเนี่ยเป็นขอบ 22 นิ้วเรียกว่าลายโคตรสวยเป็นแบบ5ก้านแบบซับซ้อนนะฮะ BMW เขาเรียกว่ามันเป็นลายแบบ aerodynamic นะฮะอาจจะช่วยในเรื่องของการรีดอากาศที่ดีและรวมไปถึงการดีไซน์ที่ดูเป็น3มิติด้วยและเป็น bi-color ด้วยนะฮะสวยมากๆโอบรัดด้วยยาง Bridgestone นะฮะยางตัวนี้ไม่ใช่ run flat เป็น radial caliper brake ครับเป็นสีน้ำเงินแบบ C pot สวยๆเลยจานเบรกนะครับ hub เบรกเป็นอลูมิเนียม พร้อมครีบระบายความร้อน สวยงามแล้วก็มั่นอกมั่นใจในการเบรกที่ดีไล่ต่อมาครับ side profile ด้านข้างของรถฮะก็จะเป็นลักษณะเฉพาะเลยสังเกตดีๆฮะทรงเขาจะเป็นเหมือน MPV ประโยชน์ใช้สอยได้สมบูรณ์แบบสูงใหญ่กว้างนะครับสวยงามมากๆด้านกรอบจะตกแต่งด้วยลายที่เรียกว่าแบบ M Sport ดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่า bezel กรอบกระจกเนี่ยจะเป็นสีดำเงาหมดเลยสวยงามมากไล่ต่อมาครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ BMW ภูมิใจที่เปิดประตูครับเนี่ยเป็นรุ่นใหม่หมดแล้วก็จะเป็นแบบมือสอดแบบนี้ แม่เท่ๆแบบนี้นะฮะ ให้ความรู้สึกใหม่นั่นเองไม่ได้เป็นแบบด้ามแล้วคุณสังเกตครับมันก็จะ trim ในส่วนต่างๆด้วย Black High Gloss หมดเลย นะฮะสวยๆรวมไปถึงสเกิร์ตด้วยตัวนี้ก็จะเป็นช่องนะครับสำหรับการชาร์จไฟเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกที ตบท้ายด้วยเสา C นะฮะด้วยคลิปตัวนี้ สวยๆว่า BMW iX โคตรหล่อนะไล่ต่อมาด้านหลังสวยมาก ดูแล้วเหมือนหุ่นยนต์เลยนะฮะด้านหลังเนี่ยฮะ ด้วยรูปทรงการออกแบบนะฮะที่ดูล้ำยุคมาก ไฟนะครับเป็นแบบ strip light ดีไซน์เท่ๆแบนๆล้อมกรอบด้วยสีดำเงาสวยมาก ด้านท้ายมีความบึกบึนมากๆนะครับ เดี๋ยวไล่มาให้ดู บึกบึนมากนะฮะสวยงามมาก ส่วนกันชนล่างนะฮะเนี่ยดู muscular ดูมีมัดกล้ามเท่มากๆนะครับ รูปทรงนี้จะดู dynamic สุดๆ ตอนนี้ไม่เหลือที่สำหรับ วางท่อปลายท่อเสียอีกต่อไปแล้ว เพราะเป็นรถไฟฟ้านะครับ สังเกตครีบครับ สวยมากครับ พวกนี้ก็จะเป็น rear diffuser ที่คอยจัดระเบียบลมให้ไหลออกมาอย่างรวดเร็วที่สุด ลดอาการ turbulence นะฮะแม่แค่นี้ก็บ่งบอกเลยว่ารถคันนี้โคตรไม่ธรรมดา BMW iX นะครับ บอกเลยว่าขับไปที่ไหนก็โคตรหล่อ มาดูภายในห้องโดยสารของ BMW iX xDrive 40 Sport กันครับ แหม เริ่มต้นนะครับ ผมขอเริ่มจาก detail เล็กๆ น้อยๆก่อนนะครับ กับนี่ครับ Polish Crystal นะครับ โอ้โห สวยงามมากก็คือตัวสวิตช์ปรับเบาะไฟฟ้าที่สวยงามมาก ระยิบระยับเจียระไนแบบสวยมาก สีมันจะออกทองทองหน่อยนะ ผมว่ามันดู luxury มากๆนะครับ พร้อมกับสวิตช์ Memory ด้วยครับ จะเป็นวัสดุเดียวกันที่ดูคริสตัลสุดๆ ตัวเบาะนะครับ หุ้มด้วยหนังที่เรียกว่า Castañer นะครับสีเนี่ยมันจะออกแบบเบอร์กันดีสวยๆ ตัดกับนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้พวก trimming ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีไทเทเนียมบรอนซ์นะฮะ สวยงามมาก เป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรุ่นท็อปของตระกูล iX เลยก็คือ iX 50 นะครับโหเท่มากๆ ตัดกับแดงเบอร์กันดีกับตัดทองบรอนซ์นะฮะ ตัดกับแผงลายไม้ที่เรียกได้ว่าโหดูสวยงามมาก สีเหมือนไม้โอ๊กโหโคตร luxury นะครับ แล้วก็พวกคริสตัล polish ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ iDrive ที่เป็นผลึกคริสตัล volume นะฮะ โอ้โห สวยงามมาก แล้วก็สวิตช์เกียร์นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าสวยงาม แล้วก็ให้อารมณ์ที่แตกต่างกับรถยนต์ BMW แทบจะทุกรุ่น สวยงามมาก ๆ นะครับ สวยสุด ๆ เลยนะ แล้วขอต่อด้วยตรงนี้ พวงมาลัยนะครับ ที่เรียกว่าเป็นดีไซน์เอกลักษณ์เฉพาะนะครับของ BMW iX เป็นทรง 8 เหลี่ยม 6 เหลี่ยมหรือ 8 เหลี่ยมเนี่ยฮะลองดูสวยงามมาก ๆ นะครับ unique มาก ก็จะเป็นแบบ 2 ก้านนะครับ จะทำให้นะครับตรงนี้เนี่ยดูรู้สึกว่าโล่ง แล้วก็ให้ความรู้สึกดีมาก เพราะว่า BMW ดีไซน์แล้วบอกว่าพยายามอยากจะให้พวงมาลัยเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันดูล้ำยุคขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้คนขับให้มีความรู้สึกว่าเข้าสู่ยุค autonomous นะฮะหลาย ๆ อย่างเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าการ involvement ระหว่างคนขับกับรถเนี่ยก็จะรู้สึกว่าสบายมากขึ้นนั่นเองนะฮะการดีไซน์พวงมาลัยแบบนี้ก็จะทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็มีบีบในส่วนต่าง ๆ ที่ไม่จำเป็นออกไป ต่อมาครับไม่พูดไม่ได้นะครับ กดปุ่ม start นิดนึง ขึ้นมาแล้วครับ BMW Curved Display เรียกว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของจอ BMW รุ่นใหม่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ Control Display มีขนาด 14.9 นิ้ว ส่วนฝั่ง Digital Instrument Cluster ที่เรียกว่า BMW Drive Cockpit Professional นะครับ ที่มีขนาด 12.3 นิ้วตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับกราฟิกสวยงาม Resolution สวยหรูนะฮะเนี่ยการเล่น ถือว่า intuitive มากก็คือน่าเล่นมากด้วยระบบปฏิบัติการใหม่นะครับ ที่เรียกว่า BMW OS 8 Operating System 8 นะครับ ที่ flow ไหลลื่นนะครับ สนุกสนานในการเล่นในโหมดต่างๆ มากมายนะครับ แสดง status ได้หลากหลาย นะครับ ถือว่านี่ครับเป็นอะไรที่น่าเล่นสุดๆนี่ครับนี่ก็จะมีพวกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามามากมาย ตัวเบาะนะครับ iX มาพร้อมกับเบาะนวดด้วยสำหรับคู่หน้านะครับ นวดเนี่ยทำเป็นเล่นไปครับ จริงจังนะครับ มีให้เลือกทั้งหมดโปรแกรมการนวด 4 แบบ นวดเอวด้านบนด้านล่างนะครับ ส่วนไหนต่างๆ สามารถเลือกระดับความแรง นะครับ ความเร็วได้ด้วยนะฮะนอกจากนี้ครับ ยังมีเบาะเย็น เบาะอุ่น นะครับดูตรงนี้ก็ได้ อันนี้นะครับเบาะเย็นแล้วก็ส่วนตรงนี้คือเบาะอุ่น นะครับโหถือว่าครบครันมากๆ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับดีไซน์ที่ไม่พูดไม่ได้ เรียกว่าเป็นดีไซน์เฉพาะตัวของ BMW iX นั่นก็คือนะครับ floating center console นั่นคืออะไรครับเขาดีไซน์คอนโซลกลางตรงที่วางแขน แล้วก็รวมไปถึงการ switch iDrive แล้วก็เลือกคันเกียร์เนี่ยเป็นแบบลอย มันดูไกลๆนะเหมือนมันลอย เพราะมันไม่มีอะไร connect กับตรงนี้แล้ว ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าดูโล่งแล้วก็ใช้พื้นที่ที่มีประโยชน์มาก ต่อมาครับ ด้านล่างเขาเรียกว่า dual layer นะฮะชั้น 2 คืออะไรเป็นที่วาง wireless charger ครับ 1 ตำแหน่งดีมาก ๆ เลย พร้อมครับ USB connector แบบ USB-C 2 ตำแหน่ง ครบครันครับ ชาร์จแบตได้ แล้วก็รวมไปถึงที่วางแก้วที่ฟังก์ชันมาก ๆ ส่วนตรงนี้ครับโล่งๆไว้ทำอะไร ไว้วางกระเป๋าของคุณผู้หญิงนั่นเอง แหมเรียกว่าครบครันเลยทีเดียวนะ ส่วนเบาะนั่งครับ ภูมิใจเสนอนิดนึง BMW iX เนี่ย พอเป็นรถรักโลก นะครับเขาจะไม่ใช้หนังวัวในการมา ตัดเย็บในการทำเบาะนะครับ ก็ใช้วัสดุที่เรียกได้ว่าสกัดมาจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็สามารถย่อยสลายได้ก็คือสกัดมาจากเห็ดนะฮะเท่าที่ผมทราบข้อมูลมานะฮะนี่ฮะมีทั้งมีเลือกเห็ดเพราะว่า texture มีความที่ให้ความละมุนที่ใกล้เคียงกับหนังเกรดดี แล้วก็มีความเหนียวทนทานนะครับ ที่สำคัญนะฮะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับแหมตัวเบาะเนี่ยตัดเย็บลายที่เรียกว่า diamond โคตรหล่อโคตรสวยนะฮะลายนี้เราก็เห็นอยู่ในตามพวกรถ luxury อยู่แล้ว แล้วก็ trimming นะฮะส่วนต่างๆนะครับ สี Castanea เนี่ยมันจะออกแบบเบอร์กันดีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยตัดกับสีทองที่เป็นสีทองไทเทเนียมบรอนซ์เนี่ยผมบอกเลยว่ามันดูแบบ unique มากสวยมาก luxury มากๆ ก็คือด้วยเครื่องเสียงครับ Harman Kardon Surround Sound นะครับตัวนี้ครับถือว่าเป็นออปชันเด็ดเลยนั่นก็คือ BMW Panoramic Sky Lounge เป็นชิ้นเดียวแผ่นใหญ่ไร้รอยต่อสวยงามมากๆ และได้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Electrochromic Shading นะครับโคตรเท่คืออะไรรู้ไหมฮะสามารถที่จะใสก็ได้ แล้วก็จะขุ่นก็ได้ ด้วยปลายนิ้วสัมผัสนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ตอนนี้นะครับปุ๊บ ตอนนี้คือ ขุ่นไปเรียบร้อยนะฮะโคตรเจ๋งเลยแล้วก็เปิดอีกทีให้ใส อะไรจะขนาดนั้นนี่ก้าวสู่โลกอนาคตอย่างแท้จริงเลยและภายในนะครับยังไม่จบเท่านี้ตัว iX เนี่ยครับมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศแบบ4โซนเรียกว่าเย็นทั่วถึงสบายๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับ Ambient Light ที่มีให้นะครับซ่อนตามจุดต่างๆที่เรียกได้ว่าดู Exclusive จริงๆโหเรียกได้ว่าคันนี้นะฮะนอกจากจะรักโลกแล้วล้ำยุคแล้วก็น่าขับน่าใช้จริงๆครับ มาดูภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับบอกเลยว่านั่งสบายสุดๆนะครับโอ้โห3ตำแหน่งนะครับถ้าเอาแบบสบายสุดๆ2ตำแหน่ง3ตำแหน่งก็ถือว่าไม่อึดอัดพื้นที่ legroom คุณดู อย่างเหลือสบาย นะครับไม่รู้จะเหลือถึงขนาดไหนครับ สบายบือนะฮะ แล้วก็พื้นที่ headroom โอ้โห เขาเรียกว่าเหลือเลยเหมือนเกือบ1ศอกเลยนะเหลือมากๆสบายๆมากๆการดีไซน์นะครับเบาะนั่งได้นุ่มสบายพนักพิงเอนองศาสุดยอดสบายมากที่วางแขนอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะเจาะแหมสอดมือได้ด้วยอุ่นๆดีนะครับสวยมากลำโพงตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับเหมือนเขากรุด้วยผ้าเหมือนหน้ากากลำโพงสวยมากครับของ Harman Kardon ยังไม่จบนะครับมานี่ครับที่วางแขนตรงนี้ก็ถือว่า ออกแบบได้ดีนะครับเรียบง่ายวางแขนนะครับแล้วก็มีที่วางแก้ว โอ้โหเป็นกลไกที่ทำงานได้ดูหรูหราด้วยเจ๋งครับครบครัน นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่า นอกจากจะนั่งสบายแล้วเนี่ยเฮ้ยเบาะหลังพับได้ไฟฟ้าด้วยนะอ๋อยังไม่จบก่อนไปขอดูตรงนี้อีกนิดนึงด้านหน้านะครับมีดูตรงนี้ก็ได้ไปตรงนี้ดีกว่าใกล้กว่านะนั่นก็คือ connector นะครับตัว USB-C อีก2ช่องนะครับพร้อม connector ตัวนี้ให้ต่อเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ขึ้นมาเพื่อมาต่อจอ ไปซื้อเป็น accessory เพิ่มได้นะครับไม่ได้ก็ปิดไปอย่างนี้โอ้โหผมว่าครบครันแล้วก็ที่สำคัญครับแอร์หลังนะที่บอกว่าอีก2โซนอยู่ไหนอยู่นี่เลยปรับได้สบายครับคุณจะเอาเท่าไหร่จัดไป นะฮะเลือกได้ด้วยแยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยเรียกว่าโคตรครบ นะเดี๋ยวไปดูที่ผมบอกเดี๋ยวผมกดสวิตช์ให้นะครับว่าเบาะหลังเนี่ยพับได้นะครับแบบ 60-40 แบบไฟฟ้ามาดูกันสวิตช์เนี่ยมันจะอยู่ตรงชายด้านล่างของตัวเบาะนะครับกดไปเลย โอ้โหโคตรเจ๋งราบเรียบด้วยนะครับอีกด้านหนึ่งครับกดไปเลยครับฝั่งตากล้องปุ๊บนั่นครับสบายมากเลยฟังก์ชันก็มีเพิ่มพื้นที่นะครับในจุสัมภาระนะครับเพิ่มมาอีกเยอะพอสมควรเลยเป็นประมาณ 1,000 กว่าลิตรนะถ้าจำไม่แม่นเดี๋ยวผม insert ตัวเลขให้ดูนะครับถือว่าโหครบครันมากๆแจ๋วมาดูกันดีกว่าครับว่าราคาระดับนี้แล้ว kick sensor มีหรือเปล่าจัดไปครับปั๊บปึ๊บ โชะเชะ ทำแม่นๆครับจะเปิดได้คล่องกว่านี้นะครับมาดูด้านหลังครับที่เก็บสัมภาระนะครับ500 ลิตรเรียกว่าเพียงพอไม่ต้องดูอะไรมากมายตบต่อด้วยครับเพิ่มพื้นที่เป็น 1,750 ลิตรด้วยปลายนิ้วสัมผัส กดได้จากตรงนี้ก็มีนะครับ ด้านหน้าก็มี เจ๋งมากเลยยังไม่จบครับมาดูนี่ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องมีทรังที่ลึกๆใช่ไหมครับ นั่นโหโห นะฮะอันนี้จริงๆก็เป็นที่เก็บพวกสายชาร์จฉุกเฉินนะครับควรติดพกไว้ในกรณีถ้าไปหาจุดชาร์จไม่ได้ข้างนอกควรต้องมีนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าจริงๆแอบๆหน่อยเนี่ยใส่ของลงไปได้อีกนะครับถือว่าโคตรเยอะ ยังไม่จบดูนี่ครับ ของดีมันอยู่ที่เนื้อในครับ BMW iX นะครับคุณดูดิครับโครงสร้างตัวถังทำจากวัสดุที่เรียกว่า CFRP นะครับ Carbon Fiber Reinforced Plastic ดูเกล็ดนะครับโอ้โหอย่างกับหนังงูเท่มากๆเจ๋งตั้งแต่ข้างในเลยเรียกว่าครบครันสวยไฮเทครักโลกถือว่าเป็นรถของคนรุ่นใหม่จริงๆครับแล้วก็จบคลิปกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับของ FOC Drive Exclusive Offer นะครับที่ผมเอาแคมเปญดีๆมาฝากนะครับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับสนใจนะครับซื้อ BMW iX xDrive40 Sport นะครับของ BMW ประเทศไทยที่ dealer ไหนก็ได้นะครับรับฟรีไปเลยนะครับผมขอ 5 ท่านแรกนะครับกับฟิล์มกันรอยปกป้องตัว BMW Curved Display ของเจ้ารถคันที่คุณซื้อนี่นะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่ามูลค่าถึง 2,500 บาท 5 ท่านแรกนะครับผมจะให้ QR code ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้แค่สแกนกรอกข้อมูลส่งข้อมูลมานะครับอยู่ใน condition อยู่ภายใต้เวลาที่เรากำหนดนะครับขอ 5 คนแรกคุณรับไปเลยฟรีๆนะครับแม่เรียกได้ว่าโคตรคุ้มยิ่งกว่าคุ้มต้องรีบกันหน่อยนะครับสำหรับแฟนๆ BMW และแฟนๆ Foxter Fox Drive ของผมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับติดตามด้วยว่าผมจะมาทำแคมเปญดีๆและแจกของขวัญอะไรอีกนะครับติดตามด้วยวันนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับ